กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่แจ๊คหวานกางไหนดีนะครับวันนี้นะฮะท่านก็อยู่กับช่วงรีวิวสินค้า camping กันอีกแล้วนะครับผมสินค้าที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะมันเป็นสินค้าที่สำคัญมากๆสำหรับนักแคมป์นะฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้คุณอาจจะไม่ได้นอนทั้งคืนหรือว่านอนไม่หลับก็ได้นะครับผมนั่นก็คือ อันนี้มันคือหมอนซึ่งหมอน camping เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วสองตัวย้อนกลับไปดูได้เป็นตัวราคาย่อมเยาตัวนี้มันก็ราคาย่อมเยาเหมือนกันแต่มันจะแพงกว่าสองตัวที่ผมรีวิวไปในตอนแรกนะฮะตัวนี้นะครับเป็นหมอนของ Decathlon ยี่ห้อเคชัวนะครับมีขายที่ Decathlon ขนาดของมันพอเก็บแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นก้อนๆนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะถ้าเทียบกับแขนผมนะฮะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอาจจะใหญ่กว่าหมอนตัวที่สองที่ผมรีวิวที่แบบว่าพอเก็บแล้วมันจะเท่ากับกำปั้นแต่ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาแต่ความใหญ่ของมันนะครับแลกกับความนอนสบายขึ้นมาหลายเท่าตัวนี้ไม่ใช่หมอนเป่าลมนะครับเป็นหมอนแบบพองตัวข้างในไม่มีลมเป็นฟองน้ำพิเศษอ่ะเรามาดูปลอกกันก่อนนะครับขอเอา iOS ขึ้นหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นสินค้ากันเออเอาลงพูดผิดเอาลงลักษณะของปลอกเปลี่ยนที่นั่งโอ้โหลำบากชิบหายนั่งรีวิวบนหินแมงก็เยอะลักษณะของปลอกนะฮะจะเป็นปลอกสีออกครีมครีมแบบนี้มีสายห้อยให้นะครับสีส้มนะฮะแล้วก็มีเป็นอ่าที่ล็อกลักษณะแบบนี้โอเคไหมตัวนี้สามารถกดแล้วก็ยืดได้เป็นที่เปิดปกติเลยตูดจะเป็นสีเทานะครับตรงนี้มีที่จับนะสามารถเอานิ้วแหย่เข้าไป จับได้ดูดีข้างหน้านะครับจะเขียนบอกรายละเอียดว่าหมอนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับสิ่งที่เขาให้มาเลยนะครับก็คือ Hair Support ก็คือแบบว่าสามารถรองรับกับศีรษะของเราแม้ว่าคุณจะนอนดิ้นไปทางไหนตัวนี้มันจะพองตัวแล้วก็มารองรับกับศีรษะของเราได้ทุกรูปแบบนะครับผมแล้วก็มี cover fan ตัวนี้ก็คือระบายอากาศได้ดีมากต่อให้อากาศร้อนเหงื่อออกนะครับตัวนี้จะมีลักษณะระบายอากาศได้ดีแห้งไวแล้วจากประสบการณ์การใช้จริงนะครับนี่ซื้อสองอันเห็นไหมตัวนี้บอกเลยว่านอนสบายจริงๆนะครับผมสะบัดแมงแมงเยอะโอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับแต่ผมไม่เปิดอันนี้ผมเปิดมาแล้วเอามาสองอันนะครับของผมกับของหวานนะตอนแรกอะซื้อให้หวานแค่อันเดียวแต่ปรากฏว่ามันนอนสบายจริงๆผมก็เลยซื้อเพิ่มนะครับลักษณะข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับผมลักษณะข้างในจะเป็นประมาณนี้นะมีสองสีสีเทากับสีเหลืองใช้ด้านไหนนอนก็ได้เหมือนกันแต่เนื้อผ้าจะไม่เหมือนนะความยาวอยู่ที่สี่สิบห้าความกว้างอยู่ที่สามสิ สิบห้า ความหนาของหมอนเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรถ้าใครคิดว่าหมอนตัวนี้มันสูงไปพอคุณนอนลงไปมันยุบแล้วมันก็รองรับกับศีรษะเราโอเคเลยนะครับเนื้อผ้าจะมีสองด้านนะครับด้านนี้มันจะเป็นผ้าแบบเป็นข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 นนิ่มๆตรงนี้จะเป็นแบบเรียบๆไปเลยแล้วแต่คุณชอบเลยนอนได้สองข้างทุกคนดูไอ้ไอ้ตัวนี้มันมาตอมตลอดเลยเว้ยตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซิปนะครับผมรูดแล้วก็ดูไส้ในได้ข้างในมันจะเป็นฟองน้ำลักษณะพิเศษนะครับผมจำชื่อไม่ได้อะไรวะแฟมแฟมอะไรสักอย่างนึงนี่แหละช่างมันเถอะสรุปคือมันนอนสบายลักษณะมันจะเป็นแบบนี้รูๆเพื่อระบายอากาศนะครับแล้วมันจะนิ่มมากคือนิ่มจริงๆแล้วมันจะคืนรูปไวสมมติผมบี้มัน เห็นไหม มันจะคืนรูปไวมากมันเป็นลักษณะของการรองรับหนังศีรษะเอ้ยรองรองรับน้ำน้ำหนักของศีรษะของเรานะครับนวัตกรรมแบบนี้มันจะอยู่ในหมอนพวกหมอนหลักพันนะครับแบบว่าหมอนจริงๆอ่ะแบบว่าสี่ห้าพันขึ้นนะครับหรือว่าเป็นหมอนแบบหลักหมื่นนะครับมันจะมีเทคโนโลยีนี้มาอยู่เทคโนโลยีแบบนี้มันเริ่มเข้ามาแล้ว Decathlon เขาก็เอาเข้ามาแบบผมรู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งราคาไม่สูงเลยนะครับผมราคาเจ้าตัวนี้นะฮะมันอยู่ที่ตอนนี้ผมซื้อนะเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ปัจจุบันไม่รู้มันขึ้นหรือยังแต่ถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นน่าจะอาจจะร้อยหนึ่งแปดร้อยอะไรแบบนี้แต่ผมบอกเลยคุ้มมากมันทำให้เราหลับสบายทุกคนคิดดูอ่ะคุณลงทุน เจ็ดถึงแปดร้อย แต่คุณนอนสบายแบบไม่ปวดหัวไม่มึนหัวตื่นมาคุณรู้สึกสดชื่น fresh มากมันคุ้มนะครับกับสุขภาพการนอนนะครับผมเสียแค่แปดร้อยซื้อสุขภาพดีกว่าอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับหมอนของ Decathlon ผมคิดว่าหมอนตัวนี้น่าจะเป็นตัว top สุดณปัจจุบันนี้ของ Decathlon แล้วถ้าใครอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปซื้อได้ที่ Decathlon ทุกสาขาหรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่สาขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกล Decathlon ทุกสาขาเนี่ยคุณสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมจะปักลิงก์ของ Decathlon ออนไลน์นะครับเป็น Decathlon Thailand เป็นเว็บของ Decathlon โดยตรงเลยนะครับผมคลิกเข้าไปครับแล้วก็ search ค้นหาคำว่าหมอนแล้วหาหมอนตัวนี้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วคุณก็กดซื้อที่ใต้ลิงก์นี่เลยไม่ต้องไปถึงสาขาให้ลำบากคลิกที่ใต้คลิปคลิกลิงก์แล้วก็ search เลยเขาส่งถึงบ้านและถ้าคุณโชคดีจิ้มลิงก์ตอนนี้อาจจะยังทันโปรโมชั่นอยู่ก็ได้ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมถ้าถูกใจสามารถแนบทิปไว้ที่คอมเมนต์ได้โดยการกดปุ่ม Super Thanks นะครับผมสำหรับวันนี้ฝันดีครับ ขอให้สนุกกับการนอนครับ หลับ